ค่ะสวัสดีค่ะ จุ๋ย วรัทยาค่ะ วันนี้ก็มาถ่ายปก GRAZIA นะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะเอ่อเป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมงานถ่ายปกกับ GRAZIA ค่ะ วันนี้ก็ได้ช่างหน้าช่างผมมืออาชีพมากๆเลยทำงานก็อย่างรวดเร็วนะคะ ชุดก็ออกแนวแบบสไตล์เท่ๆนะคะ แบบ fitting เข้ารูปดี ดูเซ็กซี่แต่ไม่โป๊มากนะคะ วันนี้ก็ชอบค่ะกับคอนเซปต์ที่ GRAZIA ให้ถ่ายค่ะ
Patio, she's living it up in another dreary disco town. Isabel sleep.
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับปกแรกกับ GRAZIA ค่ะก็สำหรับคุณผู้อ่านนะคะแล้วก็ใครที่เป็นแฟนๆสามีตีตรานะคะวันนี้ออกมาในแนวเอ่อโพสต์มาในแนวแบบ attitude แบบสายน้ำผึ้งเลยทีเดียวนะคะมีแบบออกร้ายๆนิดนึงนะคะก็น่าจะถูกใจคนอ่านก็ฝากด้วยแล้วกันค่ะ